กรมปศุสัตว์เดินหน้าดำเนินคดีปมแมวแม่หยัว ถูกฉีดยาให้มีอาการเหมือนวางยาสลบจริง ดราม่าละครดังสะเทือนวงการบันเทิงไทย วันที่ 19 พฤศจิกายน 2567 นายสัตวแพทย์สมชวน รัตนมังคลานนท์ อธิบดีกรมปศุสัตว์ เปิดเผยถึงความคืบหน้าของกรณีดราม่าละครแม่หยัว ที่กลายเป็นประเด็นร้อนในสังคมออนไลน์ หลังมีการร้องเรียนว่ามีการทารุณกรรมสัตว์จริงในฉากหนึ่งของละคร โดยระบุว่า มีการใช้แมวตัวจริงแสดงอาการเหมือนถูกวางยาพิษ ซึ่งสร้างความไม่พอใจให้กับผู้รักสัตว์อย่างมาก กรมปศุสัตว์ได้สั่งการให้กองสวัสดิภาพสัตว์ และสัตวแพทย์บริการร่วมกับสำนักกฎหมายดำเนินการสอบสวนหาข้อเท็จจริงทันที โดยเชิญผู้เกี่ยวข้องทั้งหมดมาให้ถ้อยคำ พร้อมนำแมวที่ใช้แสดงในฉากนั้นมาตรวจร่างกายอย่างละเอียด เมื่อวันที่ 13 พฤศจิกายน 2567 ที่ห้องประชุมพระพิรุณตึกอำนวยการกรมปศุสัตว์ การตรวจสอบครั้งนี้ใช้เทคโนโลยีล้ำสมัย เช่น AI และ Deep Learning ซึ่งได้รับการสนับสนุนจากบริษัทโลจิเซนจำกัด และสมาคมเมเกอร์ประเทศไทย โดยผลการวิเคราะห์ยืนยันว่า แมวที่ถูกนำมาตรวจร่างกายนั้น มีลักษณะตรงกับแมวที่ปรากฏในละครมากถึง 80% ไม่ว่าจะเป็นลักษณะโครงหน้า รูปร่าง ขาและความสูง ซึ่งทำให้เชื่อได้อย่างมากว่าเป็นตัวเดียวกัน จากผลการตรวจร่างกายเบื้องต้น โดยสัตวแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ พบว่าแมวที่นำมาตรวจมีสุขภาพปกติ ไม่มีบาดแผลหรือร่องรอยการบาดเจ็บที่ผิวหนัง รวมถึงผลการเอ็กซเรย์อวัยวะภายในทั้งในช่องอก และช่องท้องก็ไม่พบความผิดปกติใดๆ ขณะที่การตรวจโลหิตก็แสดงให้เห็นว่าตับและไตทำงานได้อย่างปกติ อย่างไรก็ตาม ประเด็นสำคัญอยู่ที่คำให้การของเจ้าของแมว ซึ่งยอมรับว่ามีการฉีดยาระงับประสาทให้แมวก่อนเข้าฉากจริง เจ้าของแมวที่ถูกนำมาแสดงในฉากดังกล่าว เปิดเผยว่า ตนเป็นผู้รับจ้างจัดหาแมวให้ทีมงานละคร และในวันที่ถ่ายทำเมื่อวันที่ 4 กันยายน 2567 ที่เมืองโบราณจังหวัดสมุทรปราการ ตนได้ฉีดยาระงับประสาทชนิดเดียวกับที่สัตวแพทย์ใช้ ในการเตรียมตัวสัตว์ก่อนวางยาสลบ โดยดำเนินการด้วยตนเอง แม้จะไม่มีใบประกอบวิชาชีพด้านสัตวแพทย์ก็ตาม เจ้าของแมวยังระบุว่า การฉีดยาดังกล่าวไม่ได้มีเจตนาทารุณกรรมสัตว์แต่อย่างใด แต่เป็นการเตรียมความพร้อมเพื่อให้แมวอยู่ในสภาพนิ่งสำหรับการถ่ายทำ อย่างไรก็ตาม การกระทำดังกล่าวสร้างความไม่สบายใจให้กับผู้ชมที่ได้เห็นฉากดังกล่าวในละคร เพราะอาการที่แมวแสดงออกมาดูเหมือนถูกวางยาสลบจริง อธิบดีกรมปศุสัตว์ยืนยันว่า กรมปศุสัตว์จะดำเนินคดีตามพระราชบัญญัติป้องกันการทารุณกรรม และจัดสวัสดิภาพสัตว์พุทธศักราช 2557 โดยจะร้องทุกข์กล่าวโทษกับเจ้าของแมว และผู้ที่เกี่ยวข้องทุกฝ่ายในฐานความผิด ทารุณกรรมสัตว์โดยไม่มีเหตุอันสมควร ตามมาตรา 20 และไม่ดำเนินการจัดสวัสดิภาพสัตว์ให้เหมาะสมตามมาตรา 22 นอกจากนี้ กรมปศุสัตว์ยังเตือนถึงความสำคัญของการปฏิบัติต่อสัตว์ในวงการบันเทิง โดยเน้นย้ำว่าการกระทำใดที่เป็นการทำร้าย หรือก่อให้เกิดอันตรายต่อสัตว์ถือเป็นการกระทำที่ผิดกฎหมาย และขอให้ผู้เกี่ยวข้องทุกฝ่ายตระหนักถึงความสำคัญของชีวิตสัตว์ และสวัสดิภาพที่ควรได้รับ ประเด็นดังกล่าวกลายเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์ในสังคมอย่างกว้างขวาง หลายคนตั้งคำถามถึงความรับผิดชอบของทีมงานละคร และมาตรการในการดูแลสัตว์ที่นำมาใช้ในการแสดง ขณะเดียวกันก็มีเสียงเรียกร้องให้มีการตรวจสอบอย่างจริงจังในกรณีที่คล้ายกัน เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดเหตุการณ์ลักษณะนี้อีก สำหรับวงการบันเทิง การใช้สัตว์ในการแสดงควรเป็นไปตามหลักจริยธรรม และกฎหมายที่เกี่ยวข้อง เพื่อไม่ให้เกิดการทารุณกรรมหรือการกระทำที่เป็นการละเมิดสิทธิของสัตว์โดยไม่จำเป็น กรมปศุสัตว์คาดว่าจะสามารถสรุปสำนวน และส่งต่อให้พนักงานสอบสวนในพื้นที่ดำเนินคดีได้ในเร็วๆนี้ โดยผู้ที่กระทำความผิดอาจต้องเผชิญโทษตามกฎหมาย ซึ่งกรณีนี้ถือเป็นตัวอย่างสำคัญที่สะท้อนให้เห็นถึงความตื่นตัวของสังคม ต่อประเด็นการปฏิบัติต่อสัตว์ในประเทศไทย